ประเทศไทยนี่ก็น่าจะแบบประมาณ สี่สิบ องศานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยังแห้งอยู่ก็คือ เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดไทยขึ้น การเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ใช่ อยุธยาเนี่ยนอกจากกุ้งแม่น้ำที่อร่อยมากๆแล้ว อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เห็นไหมมันดูน่ากินมากเลยอะ
เส้นมันนิ่ม
แบบมันมันอร่อยมันกลมกล่อม กิจกรรมไฮไลท์ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปสนุกค่ะ
เท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ มันไม่เหนอะหนะแน่นอน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอลิซ่านะคะ ก็อยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ จังหวัดอยุธยา วันนี้นะคะก็แต่งตัวย้อนวัยนะคะ ประวัติศาสตร์ของอยุธยานะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ที่มาถ่ายทำเนี่ยก็คือแบบดูสิว่าหน้าหมอนี่คือแบบเหนอะมากๆเลย ก็คือแบบร้อนมากๆ มันจะเป็นร้อนแบบร้อนอบๆนะคะ แต่ว่าไอสิ่งที่ไม่ร้อนของเรานะก็คือรักแร้ <laughs> เพราะว่าเราได้ทาไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นครีมทารักแร้กังนัมคลินิกนะคะ
เริ่มต้นนะคะ ก็เดี๋ยวขอใช้เป็นโทนเนอร์รักแร้นะคะ กังนัมคลินิก Underarm and Neck นะคะ ก็เป็น Snow Toner มาเดี๋ยวหมอจะทารักแร้ให้ดู
ช่วยเรื่องแบบว่าขจัดคราบสิ่งสกปรกนะคะ
เราก็คือทำให้แบบว่าผิวมันชุ่มชื้น แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นครีมทารักแร้ คือตัวครีมมันใช้แทนโรลออน ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่ได้แต่งกลิ่นเลียนแบบอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็คือกลิ่นของเรามันจะแบบเป็นกลิ่นแบบสะอาดๆแบบหอมอ่อนๆนะแต่ว่ามันเป็นหอมของสารบำรุงต่างๆ ที่มันแบบใส่ในครีมทารักแร้ ซึ่งจริงๆอะมันเป็นเกรดที่เอาไว้ทาหน้าเลยนะ แต่ว่าเราเอามาบำรุงรักแร้ ประมาณนี้เท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ แล้วก็เกลี่ยสองข้างได้แบบทั้งรักแร้เลยจ้าให้ดู เนี่ยครบแล้วแค่นี้กับพร้อมทำงานทั้งวัน มันไม่เหนอะหนะแน่นอน
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอจะพาทุกคนย้อนวันวานประวัติศาสตร์ของแผ่นดินอยุธยานะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> ก็ไหว้พระแล้วก็พาเดินดูสถานที่นะคะ อย่างหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ประเทศไทยนี่ก็น่าจะแบบประมาณ สี่สิบ องศานะคะ หมอก็เริ่มแบบร้อนมากๆแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ยังแห้งอยู่ก็คือรักแร้ของหมอเองนะคะ นี่โชว์รักแร้กิจกรรมไฮไลท์ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราก็เที่ยวมาเหนื่อยๆนะขอแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะร้านป้าเล็กอยุธยาเนี่ยนอกจากกุ้งแม่น้ำที่อร่อยมากๆแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาหรือเปล่ามาติดตามกันเลยค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กนะคะ เป็นหมูอืมเล็กหมูกับลูกชิ้นไม่ใส่กระเทียม <laughs> นี่เห็นไหมมันดูน่ากินมากเลยอะ เส้นมันนิ่ม อร่อยแล้วก็แบบไม่ต้องปรุงเลยเขาปรุงให้เสร็จมันมันอร่อยมันกลมกล่อมถ่ายไปนี่กินไม่หยุดเลยคุณพระ <laughs> กับกิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือหมอจะพาทุกคนนะคะไปขี่ช้าง หมอไม่ได้ขี่นะจะประมาณแบบยี่สิบปีอัพแล้วแหละคือจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าเคยขี่ตอนไหน เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดไทยขึ้นไปไปลุยกันเลยนะคะทุกคนสนุกค่ะ <laughs> คือปกติมันก็จะเลือกไม่ได้เราจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่แต่ว่าบังเอิญว่ารอบของเราได้ตัวใหญ่พอดีก็เลยรู้สึกว่าแบบเออดีเหมือนกันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากการขี่ช้างเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียวอย่างที่คิดนะคือสนุกมากๆราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะที่เนี่ยตกคนละหนึ่งร้อยบาทเองนะคะต่อช้างหนึ่งตัวถ้าเกิดใครไม่ได้ไปไหนก็สามารถที่จะมาเที่ยวอยุธยาแล้วก็มาลองขี่ช้างได้วันนี้ก็คือประทับใจมากๆแล้วสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืม Gangnam Underarm Cream นะคะก็คือทำให้ทั้งวันสามารถทำกิจกรรมได้โดยที่ตัวเนี่ยไม่มีเหงื่อแต่ว่าหน้านี่คือมีเหงื่อ
คุณหมอช่วยโชว์สิ
นี่ให้ดู ก็ยังไงฝากช่อง YouTube กังนัมคลินิกนะคะครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวไหนนะคะก็โปรดติดตามกันนะคะบาย